ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผอครับ
แมลง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะผู้อำนวยการสำนักผังเมืองกรุงเทพมหานครนะครับหม่อมราชวงศ์เปรมสิริเกษมสันต์นะครับวันนี้ท่านมาพร้อมกับแผนที่นะฮะก็คือนี่ด้วยและนี่ก็คือท่านผอฮะร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครปรับปรุงครั้งที่สามหมายถึงว่าร่างนี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมยังไม่ได้ประกาศใช้ใช่ไหม
ค่ะ ปรุงครั้งที่สามค่ะ ยังไม่ได้ประกาศใช้ค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนฮะผอฮะ
ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะซึ่งจะหมดอายุการใช้บังคับ ในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งปีที่เราจะต้อง
ปีหน้า
ปีหน้า
เร่งดำเนินการ วางและจัดทำผังเมืองรวมฉบับใหม่ขึ้นมาใช้ทดแทนฉบับเดิมนะคะ
ค่ะ
อ๋อก็คืออันนี้อันนี้ฉบับใหม่
ค่ะก็คืนนี้ ค่ะ
อันนี้คือจะใช้พฤษภาคมปีหน้าใช่ไหมฮะ
ค่ะเราต้องเร่งดำเนินการให้เสร็จก่อนสิบห้าพฤษภาคมปีหน้า
อืมแล้วแล้วทำอย่างไรฮะตอนนี้ตอนนี้ร่างนี้มันถึงไหนฮะ
ตอนนี้ร่างนี้ก็
ถึงขั้นตอนไหน
ได้จัดทำร่างแล้วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ได้นำเสนอต่อกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อให้พิจารณานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็นำเสนอคณะกรรมการผังเมืองก็ได้ผ่านความเห็นชอบแล้ว
อืมอืม
ก็จะมีบริเวณที่เปลี่ยนไปประมาณสามสิบเอ็ดบริเวณด้วยกันนะคะ
สามสิบเอ็ดบริเวณ
จากผังเมืองฉบับปัจจุบันไปเป็นผังเมืองฉบับใหม่ค่ะ
ฮะฮะเออ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ยังไงฮะตอนนี้ตอนนี้ที่ท่านผอมาโชว์นี่คือคือที่อยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะที่อยู่ในนี้อันนี้ก็จะเป็นแผนผังแสดงการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ
ครับ
ถ้าดูจากภาพนี้ก็จะเป็นแผนผังที่มีความสำคัญเพราะในการวางผังเมืองเราจะต้องกำหนด
อืม
การพัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดินการเจริญเติบโตของเมืองให้สอดคล้องกับ การให้บริการโครงสร้างพื้นฐานโครงข่ายการ
ค่ะผอ
อืม
จราจรขนส่ง
ค่ะ
ตลอดจนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ผมดูแล้วสีเหลืองเยอะที่สุดเลย
อันนี้ก็เป็น ค่ะสีเหลืองก็จะอยู่
มองเข้าไปปลาดสีเหลืองเยอะสุดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะสีเหลือง
สีเหลืองคืออะไรฮะท่านผอฮะ
สีเหลืองก็จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยนะคะแต่บริเวณที่สามารถจะพัฒนาได้มากกว่าพื้นที่อื่นคือบริเวณศูนย์กลางเมืองสองข้างแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
บริเวณนี้จะมีระบบขนส่งมวลชนทางรางตัดผ่านหลายสาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดศักยภาพในด้านของการใช้ที่ดิน
อืม
ทำให้มีความสมดุลของการเดินทางนะคะแล้วก็ที่อยู่อาศัยไปพร้อมกันก็จะเห็นการก่อสร้าง
ครับ
อาคารประเภทคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นตามแนวสายทางค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
หมายถึงว่าสีสีนี้ใช่ไหมฮะ สีสีน้ำตาลอ่อนนี่ก็เลยสีอะไรฮะสีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลใช่ไหม
สี ค่ะก็จะแบ่งแยกออกเป็นสีเหลืองนะคะจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย
อ่าหนาแน่นน้อยโอเค
สีส้ม
สีส้มสีส้ม
สีส้ม
ย่านที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางค่ะ
อ่าหนาแน่นขึ้นมาแล้ว สีน้ำตาล
แล้วก็สีน้ำตาลย่านที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก
น้ำตาล อ๋อ
อืม
แล้วก็สีแดงพาณิชยกรรมนะคะ
อ๋อมัน
คืออะไรฮะพาณิชยกรรมคืออะไรฮะ
ย่านพาณิชยกรรมก็คือใช้ประโยชน์ทางด้าน การก่อสร้างในเชิงพาณิชย์นะคะอาจจะเป็นอาคารสำนักงานนะคะศูนย์การค้า หรือสถาน ที่ให้บริการอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะบริเวณสีแดงค่ะ
สีแดงนี่นะฮะสีแดงเนี่ยอ๋อหมายถึงว่าห้างสรรพสินค้าก็อยู่ในนี้อยู่ในสีแดงป่ะฮะ
อยู่ในนี้ได้ค่ะแล้วก็เป็นที่การค้าและการบริการนะคะซึ่งอาจ
ค่ะ
พารากอนพารากอนอยู่นี่
จะ
อยู่ใจกลางเมืองเลย
พารากอน
ใจกลางเมืองแล้วก็อาจจะมีการกระจายไปหลายระดับนะคะในระดับที่เป็นศูนย์กลางรองในระดับที่อยู่ในบริเวณชุมชนเช่นอย่างนี้นะคะเล็กๆนี่บริเวณชุมชนค่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราดูอย่างที่พี่กนกดูเมื่อสักครู่นี้คือสีเหลืองจะเป็นที่ที่ที่อยู่อาศัยของคนเนี่ยยังหนาแน่นน้อยอยู่
หนาแน่นน้อย
สีส้มเข้มขึ้นก็คือจะหนาแน่นปานกลางแล้วก็สีน้ำตาลคือมันบีบตัวเมืองเข้ามาก็คือจะหนาแน่นมากใช่ไหมคะแต่อย่างที่ผอ.บอกคือสีแดงเนี่ยจะเป็นภาคธุรกิจมันก็จะกระจายเป็นจุดๆแม้แต่ไอ้ตรงที่เป็นคนหนาแน่นน้อยหรือว่าหนาแน่นปานกลางเป็นจุดๆค่ะ
ค่ะค่ะ หนาแน่นมากค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะก็ให้บริการที่มีการกระจายตัวไปในเขตที่มีประชาชนอยู่อาศัยนะคะ
อ๋อค่ะและสี
ลาดพร้าวนี่หนาแน่นน้อยเลยผอ.ลาดพร้าวเนี่ยนะ
สงสัยใช่ไหมคะดิฉันก็สงสัยว่าสายไหมมันหนาแน่นน้อยตรงไหนคะเนี่ย
เออ
เราเราวัดจากจากจำนวนคนประชากรหรือวัดจากอะไรฮะผอครับ
ก็วัดจากจำนวนประชากรด้วยแล้วก็การให้บริการสาธารณูปโภคสาธารณูปการ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ถนนหนทางหรือว่าอาจจะไม่มีระบบรถไฟฟ้าเข้าไปอาจจะเดินทางไม่สะดวกนะคะอันนี้ก็จะให้เป็นหนาน้อยไว้ก่อน
โอ้ใช่ค่ะใช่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 
สายไหมของเธอเนี่ยมันอาจจะมีหมู่บ้านเยอะแต่มันกระจุกตัวแต่ว่าพื้นที่ของเขตสายไหมโดยรวม
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อใช่ใช่
ดูจากสาธารณูปโภคแล้วเนี่ยการจ่ายมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟยังไม่เยอะ
อืม อืม
ประมาณอย่างนั้น
แต่จ่ายทุกงวดนะ
จ่ายทุกไม่ใช่หมายถึงว่าทำทางไป
อ๋อเข้าไปเข้าไป และ
แล้วอย่างไง
สีน้ำเงินล่ะคะผอคะที่มันจะอยู่คู่กับสีแดงเยอะๆเนี่ยค่ะ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่จะเป็น สถานที่ราชการ
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ
และก็สาธารณูปการต่างๆที่มีความสำคัญนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นการท่าเรือ นะคะเป็นต้น
สีเขียวตารางกับสีเขียวข้างนอกนี่ต้องเป็นแบบประเภทการเกษตรต้นไม้ยังเยอะอยู่ป่ะคะ
อ๋อใช่แล้วค่ะเป็นบริเวณที่มีความ
ใช่ไหมคะ
เก่งมากเลย
สำคัญ นะคะ อย่างเช่นบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำเราก็ยังให้เป็นอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม
อ๋อใช่ใช่
อืม
เพราะอาจจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยได้นะคะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็ให้มีการพัฒนาน้อยหรือบริเวณชายทะเลบางขุนเทียนก็อาจจะประสบปัญหาจากการที่มีน้ำทะเลกัดเซาะ
อ๋อ นี่ค่ะอืม
นะคะระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจากภาวะโลกร้อนนะคะ
โรงงานสีไหนฮะท่านผอ.
ถ้าโรงงานก็จะเป็นสีม่วงค่ะนี่จะเป็นแสดงนิคมอุตสาหกรรม
โรงงาน โรงงาน แล้วสีม่วงแสดงว่าที่จะตั้งโรงงานจะเปิดโรงงานเนี่ยจะไปอยู่ในสีอื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
สีอื่นก็ได้บ้างแต่จะเป็นโรงงานขนาดเล็กเพราะในกรุงเทพนี่ไม่มีนโยบายในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ให้ตั้งอยู่ในพื้นที่
อ๋อ
ขนาดเล็ก เอส เอ็มอี
กรุงเทพมหานคร
เนี่ยฮะหรือไงฮะโรงงานขนาดเล็กคืออะไรฮะ
ก็เป็นขนาดเล็กเราจะมีบัญชีแนบท้ายว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้แต่ก็จะเป็นโรงงานขนาดเล็กนะคะถ้าขนาดใหญ่ก็ต้องอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมหรือว่าใน
อ๋อ
พื้นที่อุตสาหกรรมทางเขตบางขุนเทียน
โรงงานขนาดเล็กอยู่ในสีเหลืองได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้
อ๋อได้หมดเลยเหรอฮะ
แต่ว่าจะต้องเป็นบางประเภทที่เรากำหนดไว้อุตสาหกรรมบริการ
อ๋
อ๋อ
นะอาจจะ
คือจะมีรายละเอียด
อ
ทำอะไรเล็กๆน้อยๆ
แนบเข้าไปอีกที่ตัวผังเมืองใช่ไหมคะ
ในอาคารขนาดเล็กในตึกแถวอะไรอย่างนี้พอได้
อ๋ออ๋อค่ะ
อ่า
อืม
พ่อขาขอความรู้นิดนึงเพราะ
แต่จะมีรายละเอียดแนบอยู่ในรายการประกอบแผนผัง
อืม คือคือตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือที่ถ้าถ้าร่างผ่านคือจะใช้ในอนาคตหรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วคะ
อืม
ก็จะใช้ในอนาคตนะคะ
ซึ่งซึ่งมันมันต่างจากณวันนี้ที่ที่เมืองกรุงเทพเป็นอยู่ไหมคะต่างเยอะไหมคะ
ก็อย่างที่นำเรียนแล้วว่าได้เราก็ได้มีการศึกษาทบทวนจากผังเมืองรวมฉบับปัจจุบันนะแล้วก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนไปสามสิบเอ็ดบริเวณด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืมสามสิบเอ็ดบริเวณ
ส่วนใหญ่ก็จะมีการเพิ่มขึ้นการใช้ประโยชน์ที่ดิน พาณิชยกรรมให้มีการกระจายตัวมากขึ้น
อ๋อหมายถึงว่าสีแดงสามสิบเอ็ดบริเวณเนี่ยส่วนใหญ่เปลี่ยนคือเปลี่ยนสีแดงใช่ไหมฮะ
นะคะ ก็มี หลายสีค่ะไม่ใช่แต่สีแดงอย่างเดียวนะคะ
ตรงตรงส่วนไหนที่เจอเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามผังเมืองใหม่ล่าสุดมากที่สุดคะ
ส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของ การให้บริการ ของรถไฟฟ้า
อ๋อค่ะ
เราก็จะมีการขยายขอบเขตการให้บริการ ในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยกว้างขึ้นนะคะแต่เดิมเรา
อื ม
ได้มีการคิดที่ว่า ระยะ ห่างจากศูนย์กลางถนนแต่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นจากเขตทางนะคะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้น
อืม
อ๋อค่ะ
ถ้าถนนกว้างคุณก็จะได้ ระยะที่จะสามารถพัฒนาได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
อืม
อันอันนี้อันนี้เราคิดคิดเผื่อที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกหลายสายทางด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ได้คำนวณรวมถึงครับพอ
ก็คิดด้วยค่ะเพราะว่าจะมีในอนาคตสิบสองสายทางนะคะ
ครับ
แล้ว ชาวบ้านนะนักธุรกิจหรือว่า คนทั่วไปที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมีสิทธิ์คัดค้านร่างนี้ไหมฮะ มีไหมฮะ
ก็มีสิทธิ์ค่ะคือผู้มีส่วนได้เสียนะในพื้นที่ที่มีการกำหนดขอบเขตของผังเมืองรวมนี้ไว้ก็สามารถไปแสดงความคิดเห็นได้
อืม
ผู้มีส่วนได้เสียใช่ไหม
คือไม่ใช่แต่ค่ะ ผู้มีส่วนได้เสียนี่หมายถึงว่าผู้เป็นเจ้าของที่ดิน
อืม
ค่ะ
นะคะเจ้าของอาคารผู้เช่าที่ดินผู้เช่าอาคารหรือ
ค่ะ
อืม
ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการนะคะก็สามารถที่จะมายื่นคำร้อง
อืม
คัดค้านต่อผังเมืองรวมได้คืออาจจะขอให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกข้อกำหนดของผังเมืองรวม
อืม
คือไม่ใช่แต่ว่าท่านจะมาแสดงความคิดเห็นว่าในพื้นที่ท่าน
อืมอืมอืม
สร้างอะไรไม่ได้แต่ท่านอาจจะดูโดยรอบ
อ่า
ท่าน ไม่ชอบให้มีกิจกรรมบางประเภทเข้ามาอยู่ใน
อ๋อ
อืม
พื้นที่
อ๋อ
ที่อยู่อาศัย
ของท่าน
ต้องทำยังไงฮะถ้าผู้มีส่วนได้เสียจะคัดค้านเนี่ยต้องทำยังไงบ้างฮะท่านผอฮะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนให้ไปดู แผนผังแผนที่และ
นี้ อ่า
อ่า
ข้อกำหนดผังเมืองรวมตามที่เราได้ติดประกาศไว้นะคะ
ที่ ที่ไหนฮะไปดูได้ที่ไหนฮะ
ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแห่งด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็มีที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
มีแน่นอน
แล้วเขาอืม
ค่ะแล้วก็สำนักผังเมือง
อืม อืม
สำนักการโยธา
ค่ะ
กรมโยธาธิการและผังเมืองสำนักงานเขตอีกห้าสิบเขต
อืม
อ๋อทุกเขต
นะคะสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
กรุงเทพมหานครศูนย์บริการสาธารณสุขซึ่งมีหกสิบ แปดศูนย์ด้วยกันนะคะแล้ว
อ่า
ก็ส่วนใหญ่
ก็สวนสาธารณะหลักๆ
แล้วถ้าไปดูแล้วอ่าจะคัดค้านทำยังไงฮะก็ไปขอ
ก็จะมีแบบฟอร์มคำร้องให้ยื่นคำร้องแล้วก็มีเขียนว่าคุณมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะยื่นหลักฐาน
อื มอืมอืมอืม
ที่แสดงว่ามีส่วนได้เสียนะคะ
แล้วแล้ว
อืม
อืม
ที่ผอถือมาที่คุณโสพลถืออยู่อันนี้อันนี้แจกไหมคะผอ
อ่าอันเนี้ย ไปรับได้ใช่ไหมผอ
ค่ะนี่ก็ไปรับได้นะคะ ตามจุดที่ได้
อันในอันนี้คือจะเหมือนในนี้เลยใช่ไหมคะ
เหมือนเลยค่ะก็จะเป็น
อ๋อ
ไหนท่านผอกรุณเดี๋ยวขออ๋อนี่นะฮะ
รายละเอียด นะคะนี่ก็จะเป็นข้อกำหนด
อ๋อนี่เป็นสีสีแบ่งมาเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้แจกที่ไหนคะผอคะ
โอ้โห
อันนี้ก็แจกที่สำนักงานเขตต่างๆห้าสิบ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เขตนะคะตามที่บอกไว้แล้วก็
ที่บอก อืม
ที่สำนักผังเมือง
สำหรับผู้ที่สนใจเท่านั้นนะฮะกรุณาอย่าไปขอแล้วไปใช้ลองกินข้าวอะไรไม่ได้นะเห็นพลาสติกอย่างดีเดี๋ยวไปลองกิน
แล้วก็
แม้เหนียว
ข้าว
ขอ
เชียวเหนียวเชียว
เออไม่ไม่ได้นะฮะ
ขอแนะนำ
อันนี้จะ
ไม่ได้นะฮะ
ว่าถ้าท่านไปที่สำนักผังเมืองนะคะเราจะจัดศูนย์บริการประชาชนในการตรวจสอบผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครนะคะแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีเจ้าหน้าที่
คอยอธิบาย
คอยอธิบายและก็ตอบข้อซักถาม
และ
อืม
แล้วก็อธิบายให้เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลต่างๆซึ่งคุณจะ
เปิดเวลาเปิดช่วงเวลาให้คัดค้านได้ถึงวันที่เท่าไหร่ฮะ
ก็ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
นี้ค่ะ
อ๋อยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มแล้วนะฮะวันนี้นะฮะ
เอ๊ะผอถ้าถ้ากรณีของคนที่จะไปคัดค้านส่วนใหญ่จะออกมาในรูปแบบไหนคะว่าเอ้ยไม่เอาอย่ามาวางพื้นที่เช่นนะคะคนอยู่แถบนี้ไม่เอาอย่ามาวางพื้นที่อุตสาหกรรมใกล้บ้านเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ หรือว่าหรือยังไงคะ
ค่ะที่เราก็อย่างเช่นยกตัวอย่าง
ที่เคยเกิดขึ้นค่ะ
อย่างคนอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยที่มีสภาพแวดล้อมดีเขาก็อาจจะไม่ชอบให้อาคารขนาดใหญ่ที่เป็นอาคารอยู่อาศัยรวมเข้ามาอยู่ในพื้นที่
อ๋อค่ะ
เพราะอาจจะทำให้มีความพลุกพล่านในด้านการจราจรความ
อืม
อืม
สงบอาจจะ
บังบังด้วย
นะ
อืม
ใช่ไหม
อาจจะบังแดดลมอะไรอย่างนี้
ตึก ตึกสูงบังใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออแล้วมีไหมฮะที่ไหนที่แบบ
ก็อาจจะมีในกรณีนี้ หรือว่าอาจจะไม่ชอบโรงงานอุตสาหกรรม
เออ อ่
อะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
า
เป็นต้น
ก็ไปร้องได้
มันมีที่ไหนที่อนุญาตให้เปิดสถานบริการผับบาร์อะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ก็ไปลองได้ มีค่ะ
อย่างเงี้ยเราอาจจะ
ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในย่านพาณิชยกรรมนะคะเพราะถือว่าเป็นย่านที่
ย่านพาณิชยกรรม
ก็คือสีแดง
ไหนฮะ
อยู่ใกล้ถนนมีความคลึกครื้นอะไรอยู่แล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ
อยู่ใกล้บ้านฉันเชียว
คืออันนี้อันนี้ก็มีนะครับบางคนก็ร้องเรียนนะฮะ
แต่อีกแผนผังหนึ่งที่
ใช่ใช่
ค่ะ เดี๋ยวขอถือให้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะอีกแผนผังหนึ่งที่มีค่อนข้างมีความสำคัญคือแผนผังแสดงโครงการคมนาคมขนส่งนะคะนี้ก็
อ๋ออะไรฮะเอามีหลายผังนะฮะ คือ
อืม
อยากจะให้ไปตรวจดูด้วยเพราะว่ามีถนนที่จะ เป็นถนนโครงการเพิ่มขึ้นหลายสายนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะได้รับผลกระทบจากการที่ท่านมีที่ดินอยู่ในบริเวณที่มีถนนโครงการตัดผ่านนะคะซึ่งถนนโครงการก็
อ๋อ
จะมีการกำหนดเขตทางเอาไว้
อืมอืม
นี้ก็เราก็ต้องไปดู
อืม อืม
อย่างสมมติว่าท่านเกิดมีเขตทางหกสิบเมตร
สองเมตรถึงหกสิบเมตร
อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ต้องตระหนกตกใจว่าจะโดนบ้านเราหรือไม่อะไรเงี้ย
จะ
อ๋อ
จะโดนเวรคืน
โดนเวรคืนหรือเปล่า
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าจากจากเขตทางต้องหกสิบเมตรต้องไม่มีที่อยู่อาศัยประมาณนั้นเหรอครับผอครับ
ค่ะ ก็เป็นถนนสายหลักที่จะต้อง
อืม
อืม
ช่วยให้เมืองมีระบบการคมนาคมขนส่งที่สะดวกนะคะ
อืม
ใช่ใช่คือความหมายคือขนาดเขตทางหกสิบเมตร หมายถึงยังไงฮะ
จะเป็นถนน
ความกว้าง
ความกว้าง
ของถนน
อ๋อ
จะเป็นถนนสายหลัก
เอ่อบ้านคุณอาจจะอยู่ในหกสิบเมตรนี้ได้
อ๋อ อืมต้องไปดูต้องไปดูว่าอยู่
ต้องไปดู
ต้องไปดูค่ะ
หรือเปล่า
อ๋อ
ไปทางสายไหมหรือเปล่า
ก็จะมีหลายขนาดด้วยกัน
สีน้ำเงินเนี่ยอยู่ไหน
ตัดไปแล้วเส้นหนึ่ง
ใช่ไหมฮะอ่ามีอีกไหมฮะท่านผอมีผังอีกไหมหรือหมดแล้ว
ก็ไม่มีแล้ว
ในในนี้มีอะไรอ่ะ
ก็ยังมีอีกหลายผังเรื่องผังสิ่งแวดล้อมแต่ไม่ได้นำมานะคะ
อันนี้
อืม
คิดว่า
ไปดูเนี่ยก็จะมีอันนี้ให้ดูด้วยใช่ไหมนอกจากสีเมื่อสักครู่นี้แล้วถ้าไปดูอ๋อ
มีค่ะ ก็จะมีแผนผังการใช้ประโยชน์ที่ดินที่แสดงเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็แผนผังแสดงโครงการคมนาคมขนส่ง
ค่ะ
แผนผังสาธารณูปโภคอันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เตรียมไว้สำหรับในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ระบบ
อืมอืม
สาธารณูปโภคของกรุงเทพมหานครมีให้บริการที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ดำเนินรายการข่าวเศรษฐกิจคะได้ไปซื้อที่ดักถนนเส้นต่างๆไว้หรือยังคะ
ไม่ทันแล้วล่ะครับป่านนี้ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะครับ
ประกาศซะขนาดนี้
ไม่ทันแน่นอนแล้วล่ะครับ
อ๋อมีที่ที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างเขื่อนสร้างอะไรน้ำท่วมด้วยเหรอฮะ
ค่ะหมายถึงว่าจากปัญหาอุทกภัยในปีห้าสี่นะคะ
ค่ะ
เราก็ได้ดูว่ากรุงเทพมหานครจะต้องเน้น แม่น้ำคูคลองตรงไหนที่ให้เป็นทางผ่านของน้ำซึ่งอาจจะเกิดปัญหาอุทกภัยทางตอนเหนือแล้วก็ให้เป็นทางผ่านลงมาได้
เอ๊ะ flood floodway
เราก็จะมีคลองสายหลักนะคะ
คือจะบอก floodway พื้นที่น้ำท่วมพื้นที่เก็บน้ำแก้มลิงอะไรนี่อยู่จะอยู่ในผังนี้ไหมคะ
ก็อยู่ผังแยกกันค่ะ
อืม
ค่ะแต่แต่เราสามารถเอ่อเราสามารถตรวจสอบได้ก่อนไหมคะผอ.
ตรวจสอบได้เพราะบางคลองอาจจะ ไม่เป็นแนวตรงอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องจัดทำคลองเชื่อมโยงนะเพราะนั้นอาจจะ
อืมอืม
มีการทำอุโมงค์หรือมีการขุดคลองใหม่ นะคะหรือมีการปรับปรุงคลองเดิมอันนั้นก็สามารถไปดูได้
โอ้โหก็ต้องไปดูรายละเอียดเยอะมาก
ทันสมัยมากทันสมัยมาก
อืมแต่ย้ำว่า
โอ้แจ๋วมาก
สามารถไปรับผังเมืองนี้ได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตแล้วก็ตามจุดที่เมื่อกี้ผอบอกไว้
หรือไปขอดูด้วยเลยก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เออ
คะ
ค่ะ
อ่า
ก็สำนักผังเมืองก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่น่ารักมากฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านผอน่ารักมาก
เพราะฉะนั้นเขตบ้านของเราสามคนยังอยู่ในพื้นที่หนาแน่นน้อยอยู่นะคะ
ใช่
น้อยแล้วเหรอ เช้าวันนี้ขอบคุณผอนะ
เอาละฮะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
คะท่านขอบพระคุณ
ค่ะ
ผอครับ
ผอครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมไปตรวจสอบผังเมืองที่บ้านคุณสังกัดอยู่นะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า